นี่ปลาราว่างปลาว่างครับปลาว่างปลาเราว่างนี่แพงครับแพงปลาเราว่างปลาเราว่างอยู่ทางด้วยวะถ่ายิ้วนี่แปบาวงยกดูดจะถ่ายเาายให้ม มองเขาเลยนะครับไม่ได้ขี้หมอเฮ้ยตีนอะไตีนอเย่ติดจอแล้วตีนหมมมครับตอนนี้ผมอันนี้คนนี้คุมครับแวนี้มันเถือนขอโทนะครับนายบอสนะครับนายบอสโอน่าเีแดงอ่ะเยวโดนตบีลรอลอก่น